โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะครับตอนนี้เราก็จะเข้าไปดูงานข้างในห้องสมุดนะครับว่าคนที่ใช้บริการตอนนี้มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับห้องสมุดนะครับก็
อ๋อนะฮะห้องสมุด ใช่
ติดตามกันเข้ามาเลยครับเออไม่ใช่ไม่ใช่
ตามเข้ามาเลยครับตามมาเลย
อุ้ยพูดผิดติดตามกันเข้ามาเลยครับ
เออนะฮะตอน ตอนนี้เราก็กำลังเดินมานะฮะกำลังเดินนะครับตอนนี้เราก็กำลังเดินลงบันไดขั้นที่จะถึงขั้นที่สามสุดท้ายแล้วนะครับ
ตากล้องด้วยนะครับเวลาเดินนะครับ
ถอดรองเท้า
นะ นะคะเมื่อเรามาถึงนะครับขั้นแรกเลยเห็นไหมครับรองเท้าเป็นระเบียบนะครับเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ รองเท้าเป็นระเบียบนะครับ นะฮะเราก็เดินเดินไปแล้วนะครับตอนนี้ นะเราก็จะเปิดนะฮะซึ่งที่ห้องสมุดแห่งนี้ก็คือห้องสมุด
พระอาจารย์บุญมีกิติธรรมวัญโย
วัดลาวพุทธวงศ์ ยู เอส เอ นะครับก็ห้องสมุดนี้ชื่อนี้ครับซึ่งห้องสมุดก็จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับเวลา เก้าโมงถึง สิบเจ็ดโมงแล้วก็จะหยุดวันนักขัตฤกษ์เข้ามาเลยครับ แอร์เย็นมากครับนะณช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับผมเข้ามาแล้วยังไงครับ
เข้า
ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดดังนั้นเมื่อเราเข้ามาปุ๊บเราก็ต้องมีการล้างล้างมือใช่ไหม
ใช่
นะครับ ตามเข้ามาเลยครับ
เอาล้างสิครับไม่ล้างเหรอครับ
ไม่ถึงครับ อ่าเราก็จะล้างมือนะฮะ ล้างแค่นี้แหละครับ
ขับไป เหมือนไม่ล้าง
นะฮะตอนนี้เราก็เข้ามา เข้ามาในห้องสมุดนะครับห้องสมุดก็เย็นมากใช่ไหมครับ
ตอนนี้แอร์ก็เปิดทุกวันนะครับแต่จะเปิดเฉพาะกลางวันนะฮะห้องสมุดจะเปิดตอน สิบโมงถึง
สิบ
ห้าโมงเย็นใช่ไหม
สิบหรือสิบหรือเก้า
เฮ้ยเอาใหม่คัดคัด
คัดคัด เราก็เข้ามาภายในห้องสมุดแล้วนะครับซึ่งเต็มไปด้วยหนังสือซึ่งฝั่งทางนู้นก็จะเป็นห้อง education ซึ่งเราจะไปนะครับเราจะมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่ก็เป็น นิสิตนะครับ
ที่สวยที่สุด
คุณดูอะไรคุณดูยังไงว่าสวยนะครับก็ นิสิตไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะมีอะไรจะสัมภาษณ์นะครับ คุณคิดว่าคุณสวยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
ห้าสิบห้าสิบมา สัมเอ้ยหนิง คุณคิดว่าคนเมื่อกี้พูดจริงหรือเท็จ
ใช่ครับ
เขาเขาว่าเขาสวย จริงหรือเท็จ
จริงครับ
<laughs> ไปกันเถอะครับ
คิดอะไรหรือเปล่ามิงเนี่ย
อันนี้ก็ไปพายห้องสมุดนะครับ มาครับผมก็จะพามาพบกับรุ่นพี่ที่อยู่ไม่ไปไหนสักทีนะครับ นี่ก็จะเป็นเหล่าบรรดา รุ่นพี่นะครับ เพราะรุ่นพี่เด็ดไม่จบสักที <laughs> วิจัยไม่ผ่านนะครับ อันนี้พูดพูดเล่นๆ เอาเอาเอาไหม
เราเราเราจะไม่เอานะครับเราจะไม่ขายส่วนที่ไม่ดี
ไม่ โอ้ไม่ขายส่วนที่ไม่ดี เอามึงก็พูดบ้างดิอ่ะ
เอา
เออ พูดไป
ก็ภายในห้องสมุดนะครับก็จะมีชั้นหนังสือเป็นหมวดหมู่นะครับโดยการจะแยก เอ่อตั้งแต่ ล็อกแรกถึงล็อกสุดท้ายนะครับการจัดระเบียบหมวดหมู่จะเป็นแบ่งเป็นตามสีและ อันนี้คือคัดคัดใช่ไหม ตัด dead air ออกนะครับ
เอาไปเรื่อยๆ
เอายังไง
ก็ถ่ายเล่นๆ
เอาเหรอ
พูดไปเลย
โอเคครับผมตากล้องตามผมมาครับเดี๋ยวผมจะพามาดู
ขายเล่นๆแต่ลงจริงๆนะ
สถานที่พิเศษข้างในห้องสมุดนะฮะ ก็เป็นมุมสืบค้นความรู้โดยการใช้คอมพิวเตอร์นะครับคือห้องสมุดจะมีทั้งบริการ Wi-Fi ของมหาลัยอยู่แล้วแล้วก็มีส่วนนั่งเล่นดังติดหน้าต่างจะเห็นวิวต่างๆนะครับของมหาลัย ส่วนข้างหลังนะครับกำลังจะแต่งเติมเอ่อเพิ่มเติมโดยการวางท่อนะครับเพื่อระบายน้ำ เดี๋ยวเราจะมาดูมุมพิเศษข้างในในห้องสมุดกันนะครับ
นี่ใช่ไหมครับ
ยังไม่พิเศษครับ
นี่ไงครับมุมพิเศษครับลอกการบ้านเพื่อนครับ
ก็ภายในห้องสมุดนะครับก็จะสามารถเปิดม่านได้เปิดทั้งได้ทั้ง dark mode นะครับสำหรับคนที่มี แพ้แสงนะครับตาแพ้แสงก็สามารถ เปิดเพื่อลดแสงที่กระทบมาได้นะครับทำให้ลดการปวดตาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนิสิตนะครับที่มีความใฝ่รู้นะครับในการสืบค้นข้อมูลและการทำงานอยู่ในห้องสมุดนะครับครับผมต่อไปนี่ครับสุดพิเศษในห้องสมุด
เขารับจ้างเขียนงาน
พิเศษที่สุดคือนี่จะเป็นมุมสืบค้นนะครับที่สามารถมี Wi-Fi เข้าถึงและมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลต่างๆของมหาลัย อ่าเราก็จะสามารถทำงานได้ในส่วนนี้ครับมีแอร์การสืบค้นงานวิจัยนะครับคอมมหาลัยสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับแล้วก็ ตอนนี้ช่วงโควิดนะครับเราก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการเว้นระยะห่างนะครับรวมถึงการมีปลั๊กไฟสามารถต่อเอ่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้ถ้าหากท่านเอามานะครับ จากไหนต่อมาจับไหม
เหมือนเหมือนอันนี้เป็น
หมดแล้ว
เหมือนเป็นโน้ตบุ๊กของโปรแกรมเมอร์ของมหาลัยนะฮะ เหมือนเป็นโน้ตบุ๊กของโปรแกรมเมอร์เราก็จะมาดูนะครับโปรแกรมเมอร์ของเราทำอะไรในระหว่างวันใส่รหัสเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ
ทำงาน
อันนี้ลวงครับ <laughs> นะครับก็ทำงานนะครับดูโปรแกรมเมอร์ของเรานะครับ ฟังทางนี้ มีแต่โน้ตบุ๊กสวยๆนะครับก็ สวัสดีครับ
สวัสดี
พอดีเรามาจากช่อง YouTube อะไรนะ
อะไรครับ
อะไรก็ได้
จากเกียรติ Channel
YouTube กาเกียน Channel นะครับก็ จะมาถามนะฮะ มาทำอะไรครับ
ย้ายข้อมูลลง เอส เอส ดี ครับ
อ๋อ
คนพี่คนนี้เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ของมหาวิทยาลัยเรานะครับสามารถเขียนโค้ดและก็แต่งเติมอุปกรณ์ซ่อมอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องสมุดที่มันเสียได้นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ซึ่งผลงานล่าสุดของเขานะครับ ไปโหลด
กำลังย้าย Windows อยู่ตอนนี้
ไปโหลดเกมเข้ามา <laughs> ไวรัสกินก็สามารถกู้กลับคืนมาได้ ดังนั้นเราต้องขอบคุณท่านนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อะไรกันนี่
นะครับวันนี้เราก็เข้ามาใน Steam นะฮะเกมนี้ก็เป็น Steam ส่วนทางนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ
แต่ระยะห่าง
ตั้มไม่บอกพี่เลยว่ามันมีไฟล์
โอเค Social Distancing
Windows Update แม่งทำชื่อ
นะครับ
มันเป็นยังไง ไม่รู้นะปกไฟฟรี
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นวิจัยนะครับ วิจัยที่รุ่นพี่ทำผ่านก็จะเอามาไว้ที่ชั้นนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นวิจัยของรัฐศาสตร์ซะมากกว่านะครับ เมื่อเราเดินผ่านมานะครับ เราก็จะเจอห้องที่สนใจห้องหนึ่งก็คือ Inducate Indute Entertainment Room
Entertainment
สาม นะครับ ก็หมายถึงห้องสื่อมัลติมีเดียหรืออะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะฮะ รู้แต่ว่าเป็นห้องไว้ดูหนังนะครับ ห้องสื่อมัลติมีเดียนะครับ ก็ปิดให้บริการเนื่องจากโควิด สิบเก้า โอเค นะฮะ ก็ ก็ถือว่าเป็นการรีวิว
เกี่ยวกับอะไรเนี่ย ของมหาลัยหรือของ YouTube เนี่ย
เราพูดเล่น ๆ ซ้อม
อ้าวเหรอ